ไม่ได้แดงแค่หน้า
สองคน คือความหายนะของภาษีเรา คุณอายุปูนนี้แล้วทำไม อาจารย์ แจ๊คเอาเหรอ
ปล่อยเข้าปล่อยเอา
คุณคือหายนะของภาษีบ้านเราเก่ากะโหลกกะลาแก่กะโหลกกะลาและยังมาหาอะไรในกอง น่าจะไปเฝ้ากุได้แล้วเอาจริงเหรออาจารย์
จริง
ตีเลยตีเลย เฮ้ยลบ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 อะไรรู้มากนะเรา
รู้มากเหรอ
ไป
แค่ตีพ่อกลับไปอยู่กับลูกดีกว่า
แถว ยังไม่ปลดเกษียณ
ในฐานะที่พี่หลุยเป็นคนที่ผมเคารพมาก
อ๋อใช่
นะ
เล่นไปเล่นไป
ตาจะบอดนะพี่คุณ
ไม่ใช่เราทำตามหน้าที่เราทำตามหน้าที่
หนุ่มตีได้แต่ให้เขาระวังตัวนิดหนึ่ง ไม่ใช่ถอดปั๊บตีเลย
ไอ้ที่แรกมันเหมือนจะมาเนี่ยแต่เนี่ยขึ้นนี่เลย
เขาว่าจ้าแถวจ้าแถวแถวแถว แถวสูงอยู่หัวเตี้ยอยู่ท้ายแถวแถวต้อง มากี่คนหัวแถวนับหัวแถวนับ
นับสิ
ไม่ใช่ก็ยืนหัวแถวไม่นับไอ้ หัวแถว หัวแถวนับ
1 2 3 4 5
6ท้ายแถวนับไปหาหัวแถว
6 7 8
งงอะไร
งงอะไร นี่ตัดใจไว้
เอาละทุกคนต่อไปฝึกบ้อง
ทุกอย่างมีที่มาที่ไปแต่ผมจะให้คุณรู้แค่วิชาเดียวที่จะสามารถรู้ทั้งหมด เริ่มต้นในการเท้าชิดเข่าชิดชมิดดัชคัดคราวยุสกัสแล้วทำการสับแบบ high speed โอเคนะครับ
แบบไหนทำให้เขาดู
เท้าชิดเข่าชิดชมิดดัชคัดคราว ยุสอากาศ แล้วไป อย่าเพิ่งกลัว พี่บอล
เดี๋ยวกลัว พ่อบอกพ่อบอกแม่มาแล้วหนูกลับได้ไหมคะ
อาจารย์อย่าเพิ่งพอผมบอกว่าไปได้อาจารย์ต้อง speed speed เสร็จปุ๊บอาจารย์เพาะออกปากพอเพาะออกปากเสร็จอาจารย์จะต้องเข้าออกทางหมูปากปากหมู
นี่มาสอนหนูไม่เดี๋ยวหนูเป็นอาจารย์เขาเลยเหรอคะ
ทำให้เขาดูก่อน
เอาเป็นตัวอย่างค่ะ
อ่ะถือไว้ ไป แล้วก็โชกด้วยจมูกเข้าออกเข้าออกเข้าออกนี่คือสับพร้อม 2.5 ในเขย่ายับไม่มีบีดีโป
ทุกคนได้ใช่ไหม ต่อไป
ไว้ก่อน เดี๋ยวเขาจะให้ฟัง หัวหน้า นั่งตามสบายดูนะครับ หลายคนหลายท่านมักจะตั้งคำถามกับผมว่า ครสอน คืออะไรครสอนเป็นภาษาเวลาออกเสียงเป็นภาเสียนครสอนเป็นแกนกลางของแจ่วฮ้อนครับจบ เกี่ยวอะไรกับแจ่วฮ้อน คุณนึกถึงแจ่วฮ้อนคุณนึกถึงอะไรครับพยางค์เดียวคำเดียว
หม้อ
หม้อเอ้ยเฮ้ย พี่เขารู้มาได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวผมถูกแล้วผมไม่รู้ตัวเลย
ไม่ใช่ถ้ามีหม้อมันตั้งอยู่บน
เตา
เตา
เฮ้ยหนูก็ถูกอ่ะ
พี่ ทั้งหมดเรียกว่ากระบวนการของแจ่วฮ้อน พอแจ่วฮ้อนเสร็จปุ๊บถึงที่เมื่อมีความร้อนนะครับใส่ความร้อนเข้าไปจนในหม้อของผสมเดือดปุดๆเป็น ใยชื้นครับ